สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบำรุงต้นมะเขือเปราะของเราค่ะ มะเขือเปราะถ้าเราให้อาหารเขาไม่เพียงพอ ดอกเขาจะหลุดร่วงง่ายแบบนี้ค่ะ ดอกเขาจะไม่แข็งแรงค่ะ เมื่อเขาออกดอกมา ดอกก็จะหลุดร่วงง่ายค่ะ มะเขือเปราะต้นนี้ของเราเพิ่งปลูกเลยค่ะ กำลังเริ่มออกดอก ดอกเขาก็ร่วงเลยค่ะ หรืออีกอาการหนึ่งก็คือ ใบเขาก็จะกระด้างกรอบแบบนี้ เวลาที่มีลูก ลูกเขาก็จะไม่สวยเป็นตำหนิแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรากิน เนื้อเขาก็จะไม่หวานค่ะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงมะเขือเปราะของเรากันค่ะ สูตรของเราก็จะง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะหามาจากในครัวค่ะ ก็จะมีกะปิ มีผงชูรส และนมจืดค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้กะปิประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ กะปิเขาก็จะช่วยเร่งรากเร่งใบให้เขียวงามค่ะ เราจะทำการละลายกะปิกันก่อนเลยค่ะ โดยเราจะใช้นมจืดเทไปเล็กน้อยก่อนค่ะ จะละลายให้กะปินั้น ไม่กอดกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะกะปิของเราเริ่มละลายแล้วค่ะ เราก็เทนมไปเลยค่ะ 1 กล่องค่ะ ในนมก็จะมีวิตามินที่เยอะมากเลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ต้นมะเขือของเรามีต้นที่อ่อน ยอดก็จะยาวขึ้น มีการแตกใบที่ดีขึ้นค่ะ เราใช้ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เป็นสูตรง่ายๆที่เราจะบำรุงมะเขือของเราให้เขียวงามเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่ลงในน้ำประมาณ 5 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นมะเขือของเรากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะรดที่โคนต้นเขาให้ชุ่มเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ใบเขากระด้างมากเลยค่ะ เราก็รดให้ชุ่มเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดซึมขึ้นมาเลี้ยงที่ยังใบค่ะ ผ่านไป1วันเรามาดูความเปลี่ยนแปลงมะเขือเปราะของเราค่ะ ยอดเขาก็จะยาวขึ้นค่ะ และมีกิ่งก้านที่อ้วนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็จะมีการออกดอกเพิ่มขึ้นมาให้เราด้วยค่ะ เราใช้สูตรนี้เป็นประจำ มะเขือเปราะของเราก็จะแตกแขนงแตกยอดออกมาเต็มต้นทำให้มะเขือเปราะของเรามีต้นที่ใหญ่ เราก็จะเก็บผลผลิตได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่คือต้นที่ใบกระด้างค่ะ ใบเขาก็จะเขียวอ่อนขึ้นค่ะ เวลาที่ออกลูกมาเราก็จะได้กินมะเขือเปราะที่ลูกอ่อนกรอบหวานน่ากินค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ